ฮ่าฮ่าวันนี้ฉันมีหน้าที่หรือภารกิจมาจัดการพวกเซียนในเกมนี้ และภารกิจของข้าในตอนนี้ก็คือการตามหาคู่อลีซึ่งคู่อลีของข้านั้นก็คือเชเลเชเก้ไม่รู้ว่าอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะเจอแล้วคู่อลีโอเคมันหนีไปไม่อยากโดน stun อันนี้ก็ได้ด้วยความแค้นเมื่อกี้ฉันก็เลยมาลงกับคนอื่นเอาไอ้นี่ก็ได้ โอ้ยเอาไอ้นี่ก็ได้มานี่ดินี่ไม่โดนเอ้ยเอาใหม่ดิเอามาตีไม่ได้อะไรรถไอ้เหี้ยโดน stun อีกแล้วหลังจากที่กูติดกับดักมึงมานานขอหน่อยแล้วกันอ้าวเฮียเมื่อกี้ฝาแฝดกูเองแหละอย่าไปสนใจมันเถอะงั้นเอาตัวอื่นก็ได้แล้วกันนะนางเจนโดมานี่สิฉันขอแอมแกหน่อยสักครั้งงาม
โอ้ยมาแล้วทำไงดีเนี่ย เฮ้ยอย่านะ
เมื่อกี้เสียงร้องเมื่อกี้นั่นคืออะไรกันช่างมันเถอะไปหาคนอื่นดีกว่าไหนเอ่ยไหนเอ่ยป้าขอแอมหน่อยแล้วโอ้โหขอไอ้นี่มึงเอาอีกแล้วขอสักหน่อยนี่กูไม่ยกติดกับมึงหรอกมานี่ดิ มาขอหน่อยแล้วกันนะ มาเร็วมาแล้วมาแล้วโอ้ยติดเหี้ยไหนขอหน่อยสิเจ้าไอ้เมื่อกี้เสียงหลงก็โทษนะเมื่อกี้แกนี่มันทำให้ฉันเสียงหลงบ่อยเกินแล้วกันนะมานี่ โอเคเยี่ยมเลยคลีนมากเยี่ยมขอสักครั้งหน่อยเถอะ โอเคเยี่ยมเมื่อกี้เสียงลงไปแป๊บเดียวเองแอบแต๋วแตกไปนิดหน่อยแต่ก็ช่างมันฉันขอตบเจนโดหน่อย โอเคเยี่ยมตอนนี้กำลังไล่ตบชิเลแช็กกี้อยู่แต่ตอนนี้มันไม่รู้มันจะตายตอนไหน 1x1 ไปลุมมันไปฆ่ามันเร็วๆต้องเสร็จงานนี้ด้วยกันเฮ้ยมันต่อยอันติทำไมอย่ามาใกล้กู เดี๋ยวแช็กกี้ดับไปแล้วนี่
ไม่มีทางนะนี่นะไงเหรอ
มาเลยอ้ายกูกระโดดอยู่ไม่ใช่เลยแล้วกูโดน stun ได้ไงเนี่ย
เดี๋ยวทางนี้ผมจัดการเองเหอะ
พูดที่อะไรของมึงเนี่ยครูคิดฉันเป็นไอแดงปีศาจที่เกลียดการ stun ที่สุดมานี่อ้ายกูโดนอีกแล้วกูลบเกมทิ้งได้ไหมเนี่ย
ปิ้ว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 ไปดีกว่า
เฮ้ยนี่มันเหี้ยอะไรวะเนี่ยไม่นะประตูทางออกเปิดแล้วมึงห้ามไปมึงมานี่ โอเคเยี่ยมเลยเมื่อกี้เสียงลง พวกมึงจะชุบกันทำไมวะมานี่ดิ โอ้โหไปหมดแล้วโอ้โหต่อหน้าต่อตากูเลยทุกคนรวมพลังลุมมันฆ่ามันลุมมัน อย่าให้แล้วพวกเราได้พ่ายแพ้แล้วไม่ได้เงินเดือน อ้าวมันไปแล้วหนึ่งตัวอีกตัวหนึ่งไปไหนว้า
สวัสดีครับผมเบคอนเองนะฮะ skill ของผมเนี่ยจะมี Dash กับ Block นะฮะ ซึ่งเป็น skill ที่เอาตัวรอดได้ดีมากเลยนะฮะนี่คือโฉมหน้าผู้ที่เข้าแข่งขันและอาจจะพิมพ์ด่าฆาตกรไม่ก็ปีศาจนะฮะซึ่งผมคิดว่าผมควรจะไม่เป็นอย่างนั้นนะฮะดูเหมือนว่าเราจะเจอคู่อริที่วิ่งตามมานะฮะคู่อริของอ้ายแดงเดือดนรกนะฮะแย่จังเลย ถ้าพี่เขาเห็นเนี่ยจะทำยังไงดีนะตอนนี้ต้องรีบไปหลบแล้วแต่เขายังตามตื้อผมอยู่โอ้ไม่นะคุณพี่จะทำผมเลยผมขอร้องถือว่าผมขอหลังจากนั้นคู่อริของอ้ายแดงเดือดก็พาผมมาเก็บขยะนะเพราะเขาจะไม่มีเงินกินแล้ว
เงินกูอยู่ไหนเงินกูอยู่ไหนเงินกูอยู่ไหน
แต่รู้สึกเหมือนว่าเจออะไรบางอย่างโอ้ยนี่มันอะไรกัน พลังนี้มันอะไรกันโอ้โหโอ้โหหมุนตริ้วหมุนตริ้วต้องรีบหนีแล้วนะผมนะตอนนี้เรายังไม่รู้เลยว่าเราจะเอาตัวรอดยังไงนะผมนะ
กูคิดไปทวงเงินมันมามันเอาเงินกูไปย้อมผมสีเบคอน
ตอนนี้ดูเหมือนว่าคู่อริหรือไม่นะตามมาแล้วแย่จังเลยครับตอนนี้ผมต้องเป็นคูเรเละไปก่อนนะฮะตอนนี้เราก็ต้องโอ้
มาแล้วครับเพื่อนๆ
my god โอ้ my god อย่านะช่วยด้วยครับทุกคนใครสามารถช่วยผมได้ผมต้องวิ่งแล้วนะผมนะโอ้ไม่ตอนนี้ผมยังไม่อยากเล่นกับเด็ก
ไปไหนมาเล่นกันก่อน
มานี่แล้วตาไม่ค่อยดีขอเดินผ่าน
18 โอ้อย่านะ เดี๋ยวหลบก่อนเจอกระโดดปิ้ว นี่มันนี้ดีกว่าอันนี้มันอะไรเนี่ยโอ้ป้าอะไรอะไร
เอาเงินกูคืนมา เอาเงินกูคืนมา
โอ้ยมาขึ้นเสียงใส่กันทำไมเนี่ยเราก็ไม่ให้เลยโอ้ตอนนี้หน้ามืดตามัวลืมตัดแว่นโอ้ไม่มีสปอนเซอร์นะไม่มีสปอนเซอร์แว่นนั้นนะโอ้ยตายแล้วโอ้ยแย่จังมาแล้วมาแล้วเฮ้ยนี่เบคอนเดี๋ยวฉันจะฮิวเธอเองสวัสดีเจนโด
โอ้ยอันนี้มันเจนโดนี่นะ มาแล้ว
โอ้เคแป๊บเดียวเดี๋ยวเสร็จนี่นะ
จะหิวให้เหรอ ขอบคุณ
เป็นไงล่ะเยี่ยมๆเลย
โอเค
เธอนี่เป็นงานจริงๆเลยนะเดี๋ยวฉันไปก่อนคุณพี่ครับผมขออันนี้นะคุณพี่ครับผมขอร้องผมยังไม่มีเงินจ่ายโอเครีบไปดีกว่าหวังว่าคงจะไม่เจออะไรแบบนั้นเดี๋ยวนั้นมันเฉลิสกี้กับไอ้นรกแดงเดือดว่ะโอ้ไม่นะเมื่อกี้เผลอ ไม่นะอย่านะอย่านะพี่ผมขอร้องผมยังไม่ได้ทำอันนี้แน่เป็นไงล่ะตกล่องไปเลยเป็นไงไอ้หมาโง่ดูเหมือนว่าเพื่อนๆของเราจะหลบภัยอยู่ในบ้านเฮ้ยไม่ได้นี่แน่เป็นไงล่ะ เท่ไหมล่ะโอ้โหตอนนี้ครูคิดยังไม่ตามมาแต่ขอขึ้นบันไดด้วยว้ายอะไรมัน
เมื่อกี้ใครทำอะไรกูไว้เมื่อกี้ใครทำอะไรกูไว้
ว้ายเด็กผีหมุนตรีหูโอ้ไม่นะตอนนี้เด็กผีตามมาแล้วมันมาทำไมมันไม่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 กูยังไม่อยากเล่นกับมัน
ก่อนไปเก่อน
ไม่นะอย่านะโอ้สตันเป็นไงล่ะคุณพี่ไก่ทอดเราโอ้โหคุณพี่เชเลตเราไปกันเถอะครับยังไม่ได้ตั้งชื่อให้คุณพี่เลยตั้งชื่อว่าอะไรดีนะเอ๊ะประตูกำลังจะเปิดนี่นะแล้วประตูอยู่ไหนเอ่ยขอไปบอลตีนเอาศพใครวะน่ะดูเหมือนว่าฝั่งนั้นจะเป็นอะไรบางอย่างแต่โว้โห โอ้โหเมื่อกี้อะไรวะน่ะข้างหน้าเรามีคนดักประตูไว้เต็มเลยโดยเฉพาะพี่นรกแดงเดือดอย่านะครับให้ผมไปเถอะ